สาบายดีสาบายดีตอนเศร้าพี่น้องสาบายดีเด้อหลังจากฝนตกสุมเจ้าจื่อบอกน้องใหม่ก็นี่่คยเคยน้ำเคยอาซับแกงวังปีกายปีกอดนี่บางสีหาเดือนหลังนีุ่มเจ้าจื่อบอกตัดตัดเลยเห็นเฮืนเอนคร้วเทอออกมาเนาะสุมเจา้านี่ดีมันมาออกเนาะอ,อยู่นี่อีสชมเจ้าได้แกงเลยคือว่าตัดทิมแล้วสิบโปผงอีกเพราะว่าป่งงามบิลีนี่ ค่ะอันนี้หูน้ำไมับง,งกอนะคะตัวนี้ป้ามันต้องอันนี้วางควายล่างถวยนี่นี่วางเขาไล่ถวยเค้มพูได้ไปเบิ่งคลิปเก่าๆห่างสิหูตัดเอาโลดจกไม่พี่ท็อปเออให้เด็กงาะวันมีอยู่นนยมันออกโลดสามหน่อพี่น้องอปพี่พากันแกงหัวไม้ตอนเทียงไม่บงบอกว่เออหาเบ่นหนูไม่บงกบงโอ้ตี่กับปูเห็นบอนี่ ปูไปเก็บหมูว่านในฝนตกนะเ <c oughs> จา้าเห็นอะไรกินเอามาให้แม่ฝอยเราสีดองกวกกับสีรองเห็ดบางกอกดองใส่สองฟิตเมียนโลเกต <c oughs> ใบไทรอันตั้มือหูที่จะได้ยินบทเสียงกบโ,โอ้เงินสาวพรเราเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกบทเสียงมันห้องออดอาดออดอานเยอะเจะาหูบอกกบห้องฝั่งนั่นกบอยู่น,น,นอกอยกับตอบกอบอะไรยอย่างหัวเยอะ มันอยากออกคือเจ้ามันอยากผสมพันธุ์มันดองดึงดั่งดึงดังดึงดังอยู่คนต๊กวานนี่ไปเอาเกดไปได้ให้มันแห้งเลยเก็ศตื่นแต่เช้าล่างถั่วย,ยังบรทัดแล,ล้วมีทากต้มข,ข่าเปียกอันนี้ขวกระดูกหมูหนึงจานต้มข่าเปียกสดตอนเช้าอันนี้ค่ะตอะนบ่ายเอาเก็หนลงไม้มาติดตามกันเลย พี่น้องปะสิไปลอกเบื้องน่อไม้แถวคันหนองเดี๋ยวฟังเอู้นอานาน้องใหม้กิมซุงตัวน่ะเขาปลูกได้เกือบสองสองปีสองปีปลายละถูกใจแต่ว่ามันสิมีกอหนึ่งคอยอะนะฮะกินอยู่นะดอกมันหล่นมืดเข้าไปเอ้ยดอกกีดาหล่นมืดเราจะไปลอกเบิ้งว่ามันตัวใดนพอตัดเราก็สิตัดบรรยากาศตอนเช้าร์เูกใจแปดเก้าโมง เราไม้ไ้แกงตอนายไปเซิร์ฟบังไฟมาเด้อม,มาเด้อบงังไฟยังไม่ทันจูดบุ้บ้างหนึ่งบ้างหนึ่งจูดแล้วเมื่อวานนี่ยังบ้างหนึ่งไปเซิร์ฟได้มวลใจไปแห่ได้ไพากนกินขา้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วก็ไปนั่งพู่อยู่แคมเบิงเมื่อ้วขอจิตไทยบรรยากาศให้เบิติดตามน้ากันเด้่อถึงเจ้าเด้อหืมหัอ,อต่ำหม้อมันต่ำ มันปลาเมื pa, ่อปลามันออกป้าช e. ุบเจ้าออกออกน่อมันกู่กอเลยเด้อนี่เอาสิโพดัดนี่ซุบหน่อยนี่เมาสิไปเอากอใหญ่ตอกเคยตัดอ๋อหึบ่บ่มันเป็นเหี้ยวแล้วก็ตัดมันปลามันออกรอชมดูอ๋อบ่เอาไงอะปุ๊บเอาทางหน้าปุ๊บเอาไปมาหักเหยาะนี่ว่ะบอกเอาปลามันใหญ่ปลาชุบเจ้าออกลายอยู่ ออกนี่ละน้อยแล้วนีนนก้อนนี่ฮะเหลืองปุมเริ่มออกหน่อแล้วเขาปูเด้ยสองปีเขาสองปีปลานี่เริ่มแล้วจะเ,เริ่มออกหนอ่อนี่ตันนี้ก็เคี้ยวอึมทึมเ่แต่ว่าหน่อมันบวใหญ่เด้อมันขึ้นกาลำํามันเดอจะเด้อแคบต้นได้มันลำใหญ่และหน่อใหญ่พี่น้องนี่ก้อนนี่ก้อนนี่เขาตัดตลอดนี่โอเคมุมอ,อ,องเขากำลังใหญ่ ใบขี้หูขเขาก็อุ้ยดานใหญ่ลิเกดสองต้นเนี้ยเอาได้ไนี่แหงก้อนี่แหละคุณเจ้าเอ้ยคอยกินค่ะพอมันมีซ้ำซ้ำแนงใหญ่ละฮักได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่มันขึ้นซ้ำเหี่ยวใหญ่ๆแก่ๆนี่แล้วม่นฮักได้แค่มันยังบ่ทันขึ้นเลยจะเฝ้าฮักมันมันสีบ่ออกอันนี้แนงแนงหน่อไม้เด้อคุณเจ้าเด้อ เด็กเขียานะมั้ยหนอมเลยแก่งลายได้นอนเยียนกับพ่อเอารดนอนนี่เนอน้าเอาะอืมเอา่าไปไกลไรเสียดากี่ฟุตเอามดีดิกดิกดิกลงเนี่ยมีซอหนอนีนอนน่อื ปี่นานี่กระสังสิกินแล้วมันใหญ่ซุมซุมนี่ใหญ่เมื่อไหละกันมันออกปอมกันแล้วกระสังสิกินทีเจอเนี่ยตุ่ยตุ่ยตัวนี้ก็เอาโลดเองเป็นอย่างเลยตุ่ยตัวนี้มันแข็งนี่ยทำห้องบอัวซับผัดโจกมีลลัยมันผัดสีแออัดกันในถุงเจ้าเราต้องตัดกินนำ้ำเพราะอะไ้จะบอก แค่มันใหญ่พรมกันนี่สัมสิเดขายสัมสิเดกินเลยนี่สิบต,ต้นในคันนองนี่อือห่หาสดสดเลยแกงกินตอนบายให้เบิ่งสภาพผลทางเขาเฮือนพี่น้องเห็นอะไรอันนี้คนเะขี่ข้ามคอยเห็นสภาพขี่ดินขี่ดอนนี่แหละ ปล่อยวางนะสมเจ้าทำใจไปไปก็ไปไปไปก็บพไปบ่ฟืนนะจ๊ะนะจ๊ะป้าสะออนขาขอเด้อพี่น้องผู้ผู้ข่านะหัวสิงคายขอกระติดแล้วโอ้ยผู้ข่านะเพราะว่าสิก้นอยู่ก้นเมื่อยแม่ขอยายน่ขอสิปลูกใหม่ข่าน้อยได้สมเจ้าเอ้ยข่ายง่ายอ่ะบ่เป็นซ้อมเอามาปลูกกะแล้วสิหาข่าหญ่มาปลูกหึ ที่ขี่มาได้คันนี่ต้นสีพาวนะอืมไมมันมันมีสองคันมันเมื่อเออมันยังบวชซุกเกตปลามันซุกมากเดียวนี่แหละพี่น้องมังม่วงนะสองปีฮะอยาไปเด็ดติยังบริเกตได้ไหนปลามันมากเดียวคอหล่อเป็นกอนหมูกินท่นมันมันมันอะไรปกินมันมันมันบวมมันเนื้อเอหมวงเนื้อ นี่งจะเอามันถีกันมาด้เอาออกออกเห็นบ่ตัวไหนออกฮะเอาสองยอดต่ำมาแล้ว,ออลวสองยอดต่ำมาแล้วลนะบอใน,นไปลามันแก่พอหมูมันซะอืมตัดแล้วพี่น้องตัดแล้วมาดิอืมอืมอันเดย์มันจะ บจีกันพอ่นนพอเนยมันพ่อเอากขย้าปมันใหญ่พ่อมูมันมันยังอ่อนพอหลีมันสองหน่อพอ่อตอนยางเครือบักบวบออกแต่ตะนางยังบ่แล้วบ้านนี่ ฝนตกก็สิสุม่มๆเงนินเด้อพี่น้องนะมังนาวข่อยหานาะต้นเดียวนี่ติดเฉยใหญ่ยเด้อลูกเด้อใหญ่ยเด้อต้อนตะก,กบนี่ข่อยปลูกแป๊บเดียวพี่น้องใหญ่เป็นห่มมันแหละออกค้างมัดนี่แถวนี่ข่อยสิป้ามันเป็นห وم, น่มแต้นอยู่นี่อันนี้ข่อยคุดปลูกคุดอนางเลี้ยงปลาดุกสุดก่อนโผน้าบ่มีเลยปลามันใหญ่เต็มนี่ทางนี่ต้นตะก,กบเป็นห่มให้เป็ด อาก็ได้ห่มห้เป็ดุมเจ้าเอ้ยน้อง่อยปอกบังเออปัวคอยหลอกไก่หลอกหลอกเกร็หลอกพนังช่างประจุเตอร์สมโภว่าอืม้มซบใส่ซื้วไลหรอกชมนหากิดเองุมเจ้าเอ้ยเป็ดกะยังเหลือซัมนี่แหละ มันเคลียมันขวดโอ้ยไข่ไก่ไข่ไก่ไก่พี่น้องจะเป็นอยังเลื่องเป็นเรื่องไก่เป็นหย่อนห่าแบบบใบลำไยพอฟีลึกบอกมันจังว่าตายเมื่อเฉยไก่ไห่านกับตายเมื่อใส่ไก่ไก่เอามาเป๋โตคือบเห็นมันหมูกินเมื่อละประจักษ์พี่อยหมูพี่พพ ปามากินขี่หมูอยู่ข้อขหมูป้าหมูก็นอนบริเวณเปลือนมาเลยเอาหมูผูกไปใส้เกตเออเบื่อจุกม,นะมาแต่ใา้าาบุไปเซอร์กังไฟบอ,บอเอาก็มือนี้นะั่นหมอสุดท้ายเข่ามาเด้อตอนบ่ายสิแกงมาไม้ ข้ามาไปเซาะของไฟน้ำก ну, ันจัมวนไปแค่บึ้งผัวเถื่อนหน่อยกันเอาเถื่อนบกเชือกแ้ทเถเอออย่ามันเป็ดกินอย่าหน่อยมูกัดตายตายไปนองเมื่าไปนี่เตะถึนเจอตาปตาเม่อเม่อ ฝาก like, กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องจิพน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อแกงตอนเที่ยงตอนเช้าเนี่ยกินต้มข้าวเปียกเอาเด็กน้อยกันลูกเลี้ยงีเือนก่นกกรหายเขาใสอลาเมนไอเมยไปขายเขาใส่ปลาน้อยปลาน้อยไปลูกไปไปไปยาวเกิดมาเหยียกดกี่ต้มแมไปไปยางเมื่อลูกเมื่ออะไรอืเสียดายเตียงอย่างี้เด็กเก๋งเพราะเขามากออกเลยเขานั่นไป,ไป,ไ,ป,ไ,ปไปเมื่อลูก หนี่ยอันนี้ป่งแล้วก็คากนะนี่เนี่ยอันนี้นี่เนี่ยหัวแข็งๆอย่านี่มาพี่น้องมาสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าบอกน้องไม้แกงตอนบ่ายไปเด้อไปเด้อเสิร์ฟบังไฟได้บนนี้ได้สบายดีด้ยโอ้จบเลยดูสบายป้ากระดิ่งหมีลินผ้าลินเลื่อยนะแนวมันอ่ามัน ตืเต้นใส่มือชมเจ้าออเด้อ ก็พ่อเจ้าและเจ้าหลายก็อย่าเห็ดตัวน้อยมาลูกเอาไปให้แม่แถวนิกดองล่างสะอาดสะอาดแล้วก็น้ำปลากันตาลดองเขาเห็ดทอดใส่น้ามึงค่ะอย่าเห็ดนานเอาลูกว่าวบ่เข่าใจบิวชเบิ้ง chung mày mày rất tốt đây nàng ơi ba lục ba làm sao là hình như là tu yên miền Tây, đấy? Bánh cuốn cua cua เดินางคืออ่อนพอ้ีนั่นนั่นนั่นไม่บอกนะน,นั่นนั่นลงไปลินลุ่มโพเตียงมันอ่อนขึ้นไปจนทำมันหัก

没来老板是豆面 mà hương đây nay dạ hát mà đánh mùa cháp buộc bên cạp bổng cháp cháp <laughs> cháp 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 ทำไมตามังหงเนาะกระโปรงหายล้กคนเยโปเด็คุณพี่นอลเุณพี่นองคุณพี่นอล มีหอยสองสับหนึองเลี้ยอะไรเดีเ๋ยวเลี้ยวกระถา,ายมาลายเติมจอยสิจ้จาจดดกระสิไปต้ตปปไมไะไปเบิ่งนอกพอต้มกระเปียกสุกแล้วบิดต้มกระเปียกพี่น้องอมาเด้อมาเด้อมาเด้อใครอยากเด้อ ฝากติดตามชอม่องลิปน้อยรอดีล่าเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อดพี่น้องเด้อแล้วพบก,กันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง